แกงเหล็กใช่ไหมล่ะ
ว่าเขา นำคนเลย
แกงผักขี้เหล็ก
แม่เป็ด
อะไรนะลูก
บอกให้นี้
โอ้ยมาทายกูอีห้านี่นากูข้าวกระโดด
ขบวนนี้
โอ้
แกงเป็ด
ฮะ
แกงผักขี้เหล็ก
แกง
ไปซื้อบ่ได้
เตี้ย
นั่นแหละ
เป็นไหม
พอเถอะ
ยังไม่เคยกินเลย
ทำแบบนั้นเหรอลูก
ว่าจะคอยซื้อได้คอยรวยแล้ว
อย่าแบนเด็ดอันดับพอ
ยุบยัง
อี
อีพ่อ
เออ
บ่ได้คอยซื้อบ่ได้
อันนี้ก็ต้องเอานะลูกเนี่ยอันนี้ต้องเอาด้วย
อืมบ่ได้
เด็ดเอายอดมันด้วยนะลูก
เงินพันหนึ่ง งวดว่างั้น เงินพันหนึ่งลูกยังส่งเลย
อุ๊บ
เขียนให้พร้อมนะ ให้ยายซอย
อืม
อือ
บ่ซื้อพอบาท
อือ
เขียนตัวให้พร้อมนะ
พี่อมหนูเก่งไหม
เก่ง
กับเงินพันหนึ่งนะ
ไว้
ว่าตะกี้เคมาให้ด้วย
พูดเราไปซื้อทุเรียน
ให้พี่อมกิน มาให้พี่บัวกินด้วย
คงจะของบ่ซื้อทุเรียน
ใช่ไหม
เอา ทำไมล่ะลูก
ให้พี่บัว
พี่บอสทำไมไม่ให้พี่บอสกิน
นางมีนี่กับแข
เราหูเบา
ด้วยต้องมีปักเจอหนูไปเจอ
เราหูเบาฟังคนง่าย
เจอแม่มูไหม
ตัวก็ได้อันนั้นตัวก็ได้
กินเฮไหม
ของเจ้าของ
มันอร่อยอยู่นะก็ป้ามันอร่อยกินเฮได้
ของเจ้าของ ของเจ้าของให้อะไรก็ได้
กินอะไร
เค้ก
โอ้กินเค้กนะเอามีดปาดให้พี่อ๋อมด้วย
กะละเค้ก
กับหนู
กับหนู
ให้พี่บอสไหม
มาให้
ให้พี่บอสไหมลูก
ทำไมไม่ให้พี่บอส
ใครจะซื้อเค้กมาให้หนู ใครจะซื้อมาให้
พ่อ
พ่อเหรอ
ไป
พ่อหนูไปทำงานอะไร
เจ้าบ่ต้องไป นะ เจ้าบ่ต้องไปตาม
จู
โอ
ผมก็ต้องไป
้ไปซื้ออะไรมั่ง
จะตูจะตูตอนนี้มั่ง
พร้อมพัน
มีหาง
นะ
เอาบ่มีวัน
มีหมวก
บ่มีสองวัน
เหรอ
ไปกับหมวก
เออ
มีตา
มีกับมีจมูกมีตาด้วยเหรอ มีปาก
มีหู
มีหู
ไปเยี่ยมอีแม่บ่
มีหัว
ภาคกลางนะ
มีผมไหม เปียแกะไหม
ฮะ
เปียเปียผมไหม ถักไหม
บ่มีเขา
ถักเปียไหม
งวดนี้
ไม่
มีหก
ไม่เปียอยู่
งวด
เหรอ
เดี๋ยว
จากแพง
เอายกคนไม่เจ้านะ
ให้ด้วย
อืม
ยัง
สิบหกแปดหก
หนู
แก
หนูรักพ่อไหม
สิบหกแปดหก เงิน
อันนี้เด็ดออกเลยเด็ดออก
หนึ่งเป็นล่าง
เด็ดเอา
ตัวหน้านะ
เด็ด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 
หนึ่งเป็นล่าง
เออ